ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Automotive Pro Pedia และวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในยานพาหนะที่แปลกใหม่ และน่าทึ่งที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด ริชอหรือจะเรียกว่ารถสามล้อจรวดจากรัสเซียก็คงไม่ผิด เพราะนี่คือการผสมผสานสุดบ้าระห่ำระหว่างรถสามล้อและเครื่องบินขับไล่ล่องหน เพียงแค่เห็นภายนอกครั้งแรกคุณอาจจะคิดว่านี่คือซากเครื่องบินรบที่โดนแปลงร่าง ให้วิ่งบนถนนแต่นี่คือของจริงที่ถูกออกแบบมาให้เหมือนหลุดมาจากสนามรบด้วยดีไซน์ ที่เน้นเหลี่ยมมุมเฉียบคมวัสดุตัวถังเป็นโลหะผสมไทเทเนียมคาร์บอนสีเทาด้านดูดุดัน พร้อมช่องระบายความร้อนแบบทหารและตกแต่งด้วยอุปกรณ์จำลองลักษณะขีปนาวุธเพื่อความเท่ล้วนๆไม่ได้ยิงจริงแต่อย่างใด ด้านหน้ามีไฟหน้าเลดเมทริกซ์ซ่อนอยู่ในช่องรับลม พร้อมกับครีบเล็กๆคล้ายปีกช่วย ในการลดแรงต้านอากาศบอกเลยว่าซูคอยไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเขาเคลมว่าใช้วัสดุที่เหลือจากการผลิตเครื่องบินรบซู ห้าสิบเจ็ด ตัวจริง ซึ่งไม่ว่าจะจริงหรือไม่มันให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราเกินกว่าที่เราคาดไว้สำหรับรถสามล้อ จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนไม่ใช่เครื่องยนต์ธรรมดาแต่คือไฮบริดจรวด ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสองสูบในการขับเคลื่อนปกติ และมีระบบเสริม Rocket BOOST ที่ปล่อยแรงอัดผสมเชื้อเพลิงเอทานอลเพื่อเพิ่มแรงเร่งแบบพุ่งทะยานทำให้เร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดแปด วินาที ซึ่งในโลกของรถสามล้อนี่คือความเร็วเหนือธรรมชาติ ความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย แต่เชื่อเถอะแค่แตะคันเร่งนิดเดียวก็รู้สึกเหมือนจะทะลุชั้นบรรยากาศแล้ว ระบบกันสะเทือนก็ไม่ธรรมดาใช้เทคโนโลยีจากโดรนทหารทำให้การขับขี่นุ่มนวลอย่างกับลอยอยู่บนบ่อลมการเข้าโค้งก็แม่นยำสุดๆ เพราะล้อหลังสามารถหมุนช่วยเลี้ยวได้ด้วยระบบเบรกเป็นแบบ Regenerative Brake พร้อม เอ บี เอส และยังมีโหมดกล้องถ่ายภาพความร้อนไว้ขับตอนกลางคืนอีกด้วย ภายในก็ไม่ต่างจากคอกพิทของนักบินเครื่องบินมีหน้าจอแสดงผลแบบห้าปุ่มควบคุมแบบ Tactical และพวงมาลัยถูกแทนที่ด้วยจอยสติ๊กเบาะคนขับเป็นแบบ Bucket Seat พร้อมเข็มขัดนิรภัยแบบ สี่ จุด ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังก็ออกแบบมาให้แนวเดียวกันคือทั้งล้ำและแน่นหนา แผงควบคุมทั้งหมดเป็นแบบสัมผัสพร้อมระบบโฮโลกราฟิกสั่งงานด้วยเสียงผ่าน เอ ไอ ที่ชื่อว่า จี แอล วาย พี เอช โอ เอ็น ซึ่งจะช่วยบอกเส้นทางพูดคุย และแม้กระทั่งแกล้งเตือนว่า มีศัตรูล็อกเป้า ถ้าคุณเบื่อบนถนน พื้นที่เก็บของแทบไม่มีแต่ซิคอยใส่ลูกเล่นไว้ใต้เบาะคือกล่องลับ ที่เปิดได้ด้วยคำสั่งเสียงเฉพาะมันไม่ใช่รถสามล้อที่คุณจะใช้ส่งอาหารแต่เป็นยานพาหนะสำหรับคนที่อยากครองท้องถนน แล้วราคาล่ะรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าคุณอัปเกรดทั้ง Rocket Pack ชุดภายใน Tactical และไฟ Night Flash ราคาจะพุ่งไปที่ราวๆ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งแพงกว่ารถสามล้อไฟฟ้าหรูๆถึง สาม เท่าแต่คุณจะได้รถสามล้อที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับเครื่องบินรบบอกเลยไม่มีใครกล้ามองข้ามคุณบนถนนแน่นอน สรุปเลยนะนี่ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนมันเสียงดังมันเวอร์แต่มันก็เจ๋งที่สุดในแบบของมัน ใครที่เบื่อความธรรมดาและอยากสัมผัสความรู้สึกเหมือนกำลังบินอยู่ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด วิชอคือคำตอบ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Automotive Pro Pedia แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ